การที่เราพาลูกปลูกต้นไม้นะคะ เวลาเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกับลูกเรื่องการปลูกเนี่ยค่ะใช้คำง่ายๆเลยนะคะ เราอย่าลืมเลยนะคะคำง่ายๆคำว่า plant plant นะคะ อย่างเช่นว่านะคะ ถ้าเราบอกว่าพวกเรากำลังปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ พวกเราก็คือใช้คำว่า we we นะคะ กำลังปลูกกำลังปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ก็ใช้รวมไปเลยก็คือเมื่อใช้ we แล้วใช่ไหมคะ ต้องใช้ verb คำว่า are นะคะ we are we are นะคะ we are แล้วก็พวกต้นไม้ การปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ใช้คำว่า plant ก็ได้นะคะ plant แต่ทีเนี้ยด้วยความที่พวกเรากำลังปลูกก็เติม ing เข้าไปนะคะ we are planting นะคะ we are planting เห็นไหมคะ we are planting นะคะ we are planting we are planting นะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าเวลาเราชวนลูกทำอะไรก็ตามนะคะ หรือเราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบเด็กๆเนี่ย บางทีคำศัพท์ง่ายๆเราลืมอะค่ะ we are planting แบบนี้เราก็ได้แล้ว ก็คือพวกเรากำลังแบบจะปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นแบบว่ารดน้ำต้นไม้นะคะ รดน้ำต้นไม้ก็คือ คิดออกไหมคืออะไรเอ่ย รดน้ำมันต้องมีคำว่าน้ำใช่ไหมคะ ก็ต้องมีคำว่า water water นะคะ มาดูรดน้ำต้นไม้นะคะ น้ำก็คือ water ใช่ไหมคะ เราได้คำนี้แล้วนะ รดน้ำต้นไม้ก็เหมือนให้น้ำกับต้นไม้นั่นแหละค่ะ ให้ก็คือคำว่า give นะคะ give น้ำก็คือคำว่า water นะคะ give water นะคะ ให้กับใคร ให้กับต้นไม้ก็คือใช้คำว่า to to นะคะ ต้นไม้ต้นไม้หนึ่งต้นก็ a tree นะคะ a tree นะคะ give water to a tree แบบนี้ก็ได้ แต่ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นเหมือนต้นไม้ มันเป็นแบบเหมือนมันไม่ใช่เป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้น เราก็ใช้คำว่า plant ก็ได้นะคะ plant ก็คือพวกพืชผักอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือ give water to a plant นะคะ give water to a plant give water to a plant give water to a plant เห็นไหมคะนะคะ give water to a plant นะคะ ทีนี้นะคะ ครูเหมือนจะพาเรามาเปลี่ยนตัว verb บ้าง เมื่อกี้เราใช้ give เป็น verb ใช่ไหมคะ ก็คือให้น้ำต้นไม้เนาะ ทีนี้รู้ไหมคะว่าคำว่า water water ที่เราใช้กันอยู่เยอะแยะนี่แหละ มันเป็นได้ทั้งคำกริยาหรือว่าเป็นคำนามก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคำนามมันจะแปลว่าน้ำที่พวกเราคุ้นเคยกันดีมากๆ แต่ทีเนี้ยถ้ามัน เป็นคำว่านะคะ มันเป็น verb อะค่ะ เป็นกริยา มันจะแปลว่า รดน้ำนะคะ water ถ้าเป็นนามแปลว่าน้ำที่เราคุ้นเคย ถ้าเป็นกริยาจะแปลว่า รดน้ำนะคะ ทันทีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่ารดน้ำต้นไม้แล้วก็ water the plant water water a plant อย่างเงี้ยได้นะคะ water a plant นะคะ จะเปลี่ยนไปเลยเป็น water a plant นะคะ We are watering, we are watering a plant, we are watering trees อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ได้หมดเลย ก็ใช้คำว่า water แทนนะคะ water หรือ water ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าเป็น water water ก็เป็นแบบว่าอังกฤษ แต่ถ้าเป็น water water ก็แปลว่าเป็นแบบคำพูดแบบอเมริกัน อันที่จริงมันก็ใช้ได้ทุกอันนั่นแหละค่ะนะคะ ครูองุ่นไม่มายเลย เอาพูดมาเหอะ พูดออกมาเหอะนะคะ เอาให้ได้สักอันหนึ่ง สักคำหนึ่งก่อนนะคะ ไม่ต้องไปสนใจจะเสียบสำเนียงไหนก็อย่างน้อยก็สื่อสารได้ทั้งคู่นะคะ ใช้คำศัพท์ง่ายๆนะคะคำศัพท์ง่ายๆใกล้ๆตัวของเรา เราจะได้จำได้นะคะ เห็นไหมคะว่าการพูดภาษาอังกฤษนะคะ เราไม่จำเป็นว่าเราจะท่องศัพท์เยอะแยะมากมายนะคะ เราเริ่มจากคำศัพท์ง่ายๆที่เราอาจจะลืมเนาะ เราอาจจะมองข้ามนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นจากตรงนี้มันจะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็อยากจะพูดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องผิงผิงกันนะคะ ว่าน้องผิงผิงพูดอะไรบ้างนะคะ ในคลิปหลังจากนี้นะคะ เป็นคลิปตัวอย่างนะคะ ครูองุ่นทำกิจกรรมพาน้องผิงผิงปลูกต้นไม้ค่ะนะคะส่วนต้นไม้ต้นนี้ต้นพริกนะคะ เป็นต้นพริกที่น้องผิงผิงปลูกเหมือนกันนะคะ ครูองุ่นรู้สึกเลยว่าเราปลูกอะไรเราก็ต้องได้อันนั้นสินะคะ เราสอนภาษาอังกฤษลูก อย่างน้อยลูกก็ต้องได้ภาษาอังกฤษบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอก แต่ขอให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยก็ยังดีอะนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ลุยต่อไปนะคะ มันไม่มีเสียหาย มันมีแต่ได้กับได้อะค่ะ ถ้าเราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ วันโน้นค่อยทำ วันนี้ค่อยทำ เดี๋ยวให้เราได้ศัพท์เยอะๆเป็นร้อยคำพันคำก่อน แล้วเราค่อยพูดกับลูก หรือเดี๋ยวให้เราเก่งภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษคล่องแคล่วเหมือนพวกเจ้าของภาษาแล้วเราค่อยพูด ถ้าเรารอถึงวันนั้นนะคะ มันก็คงจะไม่มีแน่ๆแหละ เพราะว่าคือมันจะผัดไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราเสียเวลา แล้วเวลาที่เราเสียไปเราเอาคืนกลับมาไม่ได้อะค่ะ หรือถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวรอให้ลูกโตก่อนนิดนึง อีกสัก4ขวบ5ขวบ อ๋อ เดี๋ยวเข้าป.1 ป.2 แล้วค่อยทำ แล้วเรารู้ไหมคะ ถ้าเวลามันผ่านไปขนาดนั้น มันอาจจะมีอะไรอย่างอื่นที่เราต้องทำก็ได้ แล้วมันทำให้เราแบบไม่ได้เริ่มสักที มันทำให้เรายิ่งถ้าเราผลัดตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เราก็จะยิ่งขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่ถ้าเราลองทำมันตั้งแต่วันนี้ทำมันไปเลยนะคะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ครูองุ่นว่ามันยังจะดีกว่า เพราะมันจะได้ค่อยๆปรับเนาะนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูคลิปน้องผิงผิงกันเลยค่ะ
I wake up at the morning and I got to draw the plant. This is third cow is sharp here. Be careful, so so scared, so so much. And it had the white so we can eat. Do you like rice?
Yes, I do. Yummy.
Yeah. This one is this
Wow. What kind of plant, honey?
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ต้นผีเสื้อ It's very beautiful.
Oh, really? ต้นผีเสื้อ
I just want to <laughs>
<laughs> You find the muddy.
<laughs>
Huh?
This is the people in the orange.
What is one? What is one?
People, people.
Huh? It's a lime. Lime.
I put it in the muddy
Why you put in the muddy?
corn. <laughs>
<laughs>
Because I have it, I need to put it. I need to take the chili come. So can you walk?
อ่ะโอเค
Walk around here. And this one is the chili. This one I will pick the smallest. Oh, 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 the smallest.
Oh, you grow it by yourself?
Yes, and come here. I will show you something.
Wow.
I put it in a muddy. To make it like a people.
โอ้ <laughs> เวลาเราจะพูดบอกว่าเราแบบปลูกต้นไม้เราก็จะใช้ว่า plant ก็ได้หรือจะ grow we are planting อะไรเงี้ยนะคะหรือwe grow the chili อย่างเงี้ยเพราะเราปลูกต้น
Yes, and I will show you that one. This one is, let me show you. This one is the
Careful, it's spicy, honey. Oh, you want to pick up? You pick.
orange chili because I go to dry soon.
Yeah, can you eat this?
I'm going to make the mummy.
Oh, yeah.
<laughs> A baby.
You play it like this, you see. Mommy can put in the salad papaya.
Don't take it, don't take it. Can you put it in the muddy?
<laughs> Ah.
You can just pick. Here.
<laughs> The green one and the red one. Yeah.
Yeah, and
Is it fun?
yes, they're walking over here, and this one is the water. Get one water.
<laughs>
Get it in because the real water I can't.
Do you like the muddy?
No, no, no. When I get inside, it's going to be messy. <laughs>
Mm.